ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่คลอง สิบเอ็ด อารีนานะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันนะครับ วันนี้นะครับก็มีในเรื่องของงานปูหญ้าเทียมนะครับ แล้วก็ ต่อกาวนะครับเขาเรียกว่าต่อกาวนะครับ ฮะ ก็คือปูหญ้าเทียมแล้วก็นำ นำกาวมาลงเพื่อต่อแผ่นหญ้านะครับ แล้วก็นำเม็ดยางมาทับนะครับฮะก็ตอนนี้สองสนามปูหญ้า ทั้งสองสนามแล้วนะครับ ครับผม งานส่วนอื่นๆก็เหลือแค่งานงานไฟก็เสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือแค่งานตะข่าย นะครับ เมื่อเมื่อเรา ปูหญ้าตัดเส้นสนาม โรยทรายโรยเม็ดยางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฮะก็เหลือแค่งานตะข่ายอีกอย่างเดียวก็สนามก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ ฮะก็คลอง K Eleven arena ก็อยู่ที่ อ่า ลำลูกกานะครับคลองสิบเอ็ดนะครับ ก็จะมีบริษัทห้างร้านแถวนี้ค่อนข้างเยอะใครอยู่ละแวกนี้นะครับ เข้ามาใช้บริการกันนะครับ ฮะก็จะมีในเรื่องของคลับเฮาส์ที่ค่อนข้างอลังการนะครับ งานใหญ่มากนะครับ ฮะประมาณสี่ร้อยกว่าตาราง สี่ห้าร้อยตารางเมตรนะครับ อ่าอันนี้ทางเจ้าของเองเนี่ยก็ต้องการทำเป็นคลับเฮาส์ด้วยแล้วข้างบนเนี่ยก็คือเป็นร้านอาหารในตัวนะครับ เพื่อที่จะดูวิวบ่อตกปลาของลูกค้านะครับอ่าข้างหลังจะเป็นบ่อตกปลานะครับ วิวสวยมากนะครับ เดี๋ยววันไหนผมจะพาขึ้นไปเดินชมข้างบนนะครับ ดูภาพจากมุมสูงอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผม อ่าก็ ใกล้เสร็จเต็มทีแล้วแล้วนะครับอ่าก็อีกนิดเดียวครับ ครับผม ครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ พอดีห้าโมงเย็นแล้ว ก็ถึงเวลาเลิกงานแล้วก็กลับบ้านแล้วครับ ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ